คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับกับสูตร สิบบนนะครับสิบบนนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก ธันวาคม หกสาม สิบหก ธันวาคม หกสาม นะครับ สถิติเข้ามาทั้งหมด สิบหก งวดนะครับ มีสะดุดหนึ่งงวดนะครับ งวดที่สะดุดก็คือ สิบหก กรกฎาคมนะครับ ไม่ใช่งวดล่าสุดนะครับ โอเค เรามาดูนะครับเข้าแต่ สิบหก ธันวาคมนะครับ สิบหก ธันวาคม อ่ะ เรามาดูนะครับ เราเช็คในส่วนของหลักแสน บวกหลักหมื่น บวกหลักพัน บวกหลักร้อย บวกสิบ บวกหลักหน่วย บวกด้วยสองตัวล่างนะครับ สองบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสามบวกศูนย์บวกสามบวกเจ็ดบวกศูนย์ได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกศูนย์คงที่ก็เป็นสิบหกใส่หก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด เป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองใส่สอง สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสามครับ ได้เจ็ดแปดเก้าสองสาม เจ็ดแปดเก้าสองสามนะครับ เจ็ดแปดเก้าสองสามนะครับ เราดูสามสิบธันวาคมครับ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า สองสาม นะครับ เลขแปด อ่า เลขสองครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบ หลักสิบบนครับ สามสิบธันวาคมหกสามครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ เจ็ดแปดเก้า ศูนย์สามสี่ เจ็ดแปดเก้า ศูนย์สามสี่ ครับ เราดู เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า ศูนย์สามสี่ ครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ ออก สามเก้าห้า ครับ สามเก้าห้า สองตัวหนึ่งห้า เลขเก้าครับ มาตำแหน่งของหลักสิบ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้า ครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้า ครับ เรามาดู แปดเก้าศูนย์ อ่า สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ คำนวณได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้า ครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้า หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ครับ ออก สามศูนย์เจ็ดสอง ตัวเราออก เก้าเจ็ด ครับ ตัวเลขใดจะมาในหลักสิบครับ นี่เลขศูนย์ เลขศูนย์มาในหลักสิบครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ครับ คำนวณหลักสิบบนได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้า แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้า ครับ เรามาดูนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้า แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้า ครับ เลขศูนย์ครับ มาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ครับ คำนวณหลักสิบบนได้ หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปด ครับ หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปด เรามาดู หนึ่งมีนาคมหกสี่ครับ ออก แปดสามห้า ห้าสามแปด สองเจ็ดสาม หลักสิบ รางวัลที่หนึ่งคือเลขสาม นี่ครับ เลขสาม มาในหลักสิบ หนึ่งมีนาคมหกสี่ครับ คำนวณหลักสิบบนได้ สองสามสี่ห้าแปดเก้า สองสามสี่ห้าแปดเก้า ครับ สองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้าแปดเก้า เรามาดูครับ สองสามสี่ห้าแปดเก้า ครับ สิบหกมีนาคมหกสี่ครับ ออก แปดเก้าศูนย์สี่สองสอง สองตัวหนึ่งเก้า ครับ เลขสองมาหลักสิบครับ ถึงแม้จะมา สี่สองสอง ครบก็ตามนะครับ เราโฟกัสที่หลักสิบรางวัลที่หนึ่งก่อนนะครับ สิบหกมีนาคมหกสี่ครับ คำนวณหลักสิบบนได้ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง ครับ เรามาดู ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง ครับ เลขเจ็ดครับ มาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ แถมมาได้หลักร้อยด้วยครับ หนึ่งเมษายนหกสี่ครับ คำนวณหลักสิบบนได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์สามสี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์สามสี่ ครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์สามสี่ ครับ เลขแปดครับ มาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ เลขเจ็ดแถมมาด้วยครับ เจ็ดแปดเจ็ด มาครบเลยครับ สิบหก สิบหกเมษายนครับ สิบหกเมษายนหกสี่ครับคำนวณหลักสิบบนได้ สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งครับ สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งครับเรามาดู สองพฤษภาคมครับออกห้าศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดสอง สองตัวหนึ่งแปดครับ นะครับเรามาดูหลักเลขเจ็ดครับมาหลักสิบมาตรงกลางนะครับ สองพฤษภาคมหกสี่ครับคำนวณหลักสิบบนได้หกเจ็ดแปดเก้าสองสาม หกเจ็ดแปดเก้าสองสามครับเรามาดูนะ หกเจ็ดแปดเก้าสองสาม หกเจ็ดแปดเก้าสองสามครับสิบหกพฤษภาคมครับออกหกแปดสี่ห้าเจ็ด หกแปดสี่ห้าเจ็ดเก้าสองตัวหนึ่งสี่ นะครับ เลขเจ็ดครับมาตามแผงของหลักสิบครับ สิบหกพฤษภาคมครับคำนวณหลักสิบบนได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งครับเรามาดู เลขเจ็ดครับมาตำแหน่งของหลักสิบครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่ครับคำนวณหลักสิบบนได้ศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ด ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ดครับเรามาดู สิบหกมิถุนายนครับออกหกแปดหกเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งสองตัวหนึ่งเจ็ด เลขหกครับมาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่ครับคำนวณหลักสิบบนได้ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง สองห้าหก เก้าศูนย์หนึ่ง สองห้าหกครับเราดู เก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่ง สอง เก้าศูนย์หนึ่ง สองห้าหกครับ เลขหนึ่งครับมาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ครับ คำนวณหลักสิบบนได้ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองครับเรามาดู ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง สิบหกกรกฎาคมครับออกห้าห้าหกเจ็ดสองห้า สองตัวเจ็ดศูนย์นะครับ ห้าห้าหกเจ็ดสองห้า สองตัวเจ็ดศูนย์ นะครับ เลขอะไรเลขสองมาตำแหน่งของหลักสิบบนครับถึงแม้จะมาเจ็ดสองห้า ครบก็ตามนะครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ นะครับ ออกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สามสี่นะครับในงวดนี้ที่หลุดไปที่ผมบอกว่า อ่ามันหลุดหนึ่งงวดนะครับคืองวดของสิบหกกรกฎาคมนะครับที่ สิบหกงวดมีจะหลุดหนึ่งงวดนะครับคืองวดนี้ หนึ่งสิงหาคมครับ หนึ่งสิงหาคม ออก เก้าหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งสอง สองหกเก้าครับคำนวณตำแหน่งของหลักสิบบนได้ สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งครับสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งแล้วก็ต้องมาดูกันครับ สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งใช่ไหม สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับสิบหกสิงหาคมครับออก เลขห้าครับมาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ เรามาดูครับสิบหกสิงหาคมศูนย์บวกสี่บวกหกบวกเจ็ดบวกห้า บวกศูนย์บวกสองบวกสามได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย ของผมได้ยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบเจ็ดบวกศูนย์คงที่เป็นยี่สิบเจ็ดเศษเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบเศษศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์สามสี่ นะครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับออกหนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้าสองเก้าเจ็ดเก้าครับ หลักสิบบนคือเลขเจ็ดนี่เลขเจ็ด เลขเจ็ด มาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ เลขสี่แถมมาด้วยสี่แถมมาหลักร้อยนะครับ ต่อมาครับหนึ่งกันยายนหกสี่ครับ เรามาดูนะครับ หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งครับบวกด้วยสี่ บวกด้วยสี่ครับ บวกด้วยเจ็ดครับ บวกด้วยห้าครับ บวกด้วยเจ็ดครับ บวกด้วยเก้าครับ เท่ากับสี่สิบเท่ากับเท่าไหร่ครับของผมได้สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดบวกศูนย์คงที่ครับเป็นสี่สิบเจ็ดเศษเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบเศษศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ได้ สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ ได้เลขชุดเดิมครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์สามสี่ตัวเลขใดจะมาในตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ โอเคครับจะได้เลยครับ นะครับอันนี้เป็นหลักสิบบนนะครับลองนำไปเทียบกับสูตรที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้นะครับ สถิติของมันทั้งหมดสิบหกงวดครับมีสรุปหนึ่งงวดก็คือสิบหกกรกฎาคมนะครับแต่ว่า มันเลยผ่านไปแล้วล่าสุดมันเข้าอยู่แล้วนะครับโอเค สิบบนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสุดท้ายโชคสิทธิมนัสครับขอให้วันนี้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ